สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไพมีเมนูสำหรับวันหยุดวันแม่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายเฮ็ดกับข้าวไว้ถ้าไปวัดมื้ออื่นนำ เฮ็ดกินแลงนำล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็สิแบ่งใส่หม้อไว้ ยามมื้อเช้าก็สิได้อุ่นเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นเช้ามันจั่งค่อยบ่ได้ฟ้าวเนาะค่ะ เพราะว่าต้องไปถือศีล มื้ออื่นเป็นวันพระอีกเด้อพี่น้อง มันตรงกับวันแม่ จั่งแม่นดีจั่งว่า ให้ลูกได้หยุดงาน ยายก็สิได้ไปจำศีลอีกเนาะค่ะ ก็มีโอกาสก็ได้ไปอีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็มาลงมือขั่วไก่กันเลยค่ะพี่น้อง ไก่ก็เป็นไก่บ้านเด้อจ้า ยายซื้อมาจากตลาด ที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่ายายบ่ได้เลี้ยงไก่เนาะ เฮาก็สิมาตำเครื่องใส่ก็พอหยาบๆนี่ล่ะค่ะ ตำพริกหอมแดงกระเทียม แล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ ขั่วใส่กันให้ไก่มันสุก แล้วก็หอมๆ แล้วก็เอาฟักลงเลยค่ะ ฟักนี่ก็สิเอามาแต่บ้านแม่ดองเด้อพี่น้อง ฟักหมู่หน่วยกลมๆ แหมค่ะ เพิ่นเอิ้นอิหยังก็ฟักหอมว่าซั่น หน่วยใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งเลย เกือบเต็มหม้อเลยค่ะพี่น้อง ขั่วใส่กันกับไก่แล้วก็ได้ บัดนี้เฮาก็เติมน้ำไปแล้ว ก็เติม เทอันบักฟักลงไปแล้วก็ปรุงรสเลยจ้ะพี่น้อง ก็เอาปลาแดกลงไป บ่ตวงดอกพี่น้อง เทจวกจากจวกจากลงเลยตามความเหมาะสมล่ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ผงนัวเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลานำลงไปพี่น้อง ตามเครื่องปรุงอาหารบ้านเฮาแนวกินลาวๆ เฮาเนี่ย บ่ได้เฮ็ดยากจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะพี่น้อง ปรุงแล้วเรียบร้อยก็สุกแล้วค่ะ และยายแบ่งออก ทีแรกก็เกือบเต็มหม้อ ยายตักออกใส่หม้อน้อยไว้ แล้วก็บ่ทันเอาผักอีตู่ใส่เด้ค่ะ ยายก็เอามาตัก ตักไว้ มื้ออื่นเช้าสิได้ปรุงใหม่เนาะค่ะ อันนี้คือเฮ็ดกินแลงก็ปรุงใส่ผักใส่หยัง ตักออกมาใส่ถ้วยก็สิไปสู่ลูกสู่เต้ากินละจ้าพี่น้อง บัดนี้กินแลงข้าวแลงเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันค่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> หิวหลายว่าสิซดเย็นฮ้อนๆ มันก็เย็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ หลานยายก็อาบน้ำแล้ว ทาแป้งมนต์โอกลูกมานั่งซดนำกันกับยายนี่ล่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวแลงโฮมแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้อง วันหยุดมื้ออื่นก็เป็นวันแม่ สิไปทำกิจกรรมอิหยังก็ไป ผู้ใดสิไปเที่ยวก็ไปเนาะค่ะ สำหรับยายก็สิไปทำบุญอยู่วัดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ชมคลิปจนจบ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับแกงไก่กับปลาแดกบองว่าซั่นพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ